เกิดอะไรขึ้น มิ้นประกาศออกเดินทางคนเดียวอีกครั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้เพิ่งถูกขอแต่งงาน เรียกได้ว่าสุดชื่นมื่นกันจริงๆ โดยก่อนหน้านี้มิ้น I Roam Alone ถูกแฟนหนุ่มต่างชาติคุกเข่าขอแต่งงานหน้าประตูนรก โมเมนต์สุดหวานซึ่งแฟนคลับแห่ร่วมยินดีและ ทั้งคู่ก็ได้เตรียมสร้างครอบครัวกันเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดสาวมิ้นก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความ ระบุถึงการเดินทางคนเดียวอีกครั้ง โดยเผยว่า I roam alone อีกครั้งแล้วนะคะ คุยกับโจว่าก่อนจะเริ่มสร้างครอบครัวเล็กๆกัน อยากให้แต่ละคนได้ออกไปทำสิ่งที่อยากทำกันก่อน โจเหลือกไปหากอริลลาที่แอฟริกา ส่วนมิ้นขอนั่งรถไฟสายที่สูงที่สุดในโลกไปทิเบต ความสัมพันธ์ที่ได้ห่างกันบางทีมันก็ดีนะ จะได้รู้ว่าคิดถึงกันแค่ไหน และเวลาที่มีกันและกันมันดีแค่ไหน ฮิวติดตามการเดินทาง I Roam Alone ไปทิเบตของมิ้นได้ทาง อีก I Roam Alone ส่วนของโจก็อีกโจโกเอส global นะคะ